ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สิพามาถอดหางครับ นี่อยู่ไปไถหางสีมาครับนี่
เอาลงแน่ ลงแน่เกียรสายยาง ฝากเนี่ย
เอาไม้มาใส่ไหม ไม้มาใส่ ตัวยาวๆก็ได้ ตัวยาวๆ ตัวยาวๆ
ก็หางว่ะ
เอาตัวยาวๆหั่นน่ะ
เนี่ย ไม่ได้จบแล้วได้ดิ
มา
ได้ยังไง
วาดเขาคือจั่งมื้อเช้านี่
เนี่ย
เออ
เอาลง
บ่ได้
เอาลงกัน
ยับมา ยับมาพี้ไกลๆ
เนี่ย เนี่ย
ยับมาซื่อนี่ ซื่อนี่
เออ เนี่ย
เออ
เอา เฮ็ดใส่ในขามันน่ะ
ยับมาอีก
เอา บ่อยู่ที่ ค้ำอย่างนี้บ่ ฮะ ค้ำบ่
ถอยอีก ถอยอีก
บ่ถอยเลยนะ
ไม้นะถอยนะ
เอา
ยับไป ยับไปทางหลังพุ้นล่ะ เออ นี่ครับ มาสิพามาเบิ่งเทคนิคการถอดหางหลังครับ อันนี้มาลักผลาญเพิ่นครับเนี่ย ลักอย่างเดียวครับ มึงแขวโรตารี่เพิ่นครับ แขวเหลืองแล้วบ่แปรงมันจักเทื่อ
บอย นี่ของกูคือของเราดิ ของกูที่เนาะ แม่นบ่
อี
ของกูนี่แหละ ของเราสั้น
เอาลงดิน เอาลง ให้มันย่านเลย เอาเขาเด้อ นี่ครับ เอาถอดแขนกลางก่อนครับ ขั้นแรก เอาออก
ออกมาเสียทั้งแขน
เอานี่ออก นี่ เอาแขนกลางออก ความหมายนะ
เจ้าของกูได้ดิ ฟัง ผู้ใดฮ้อง ผู้ใดฮ้อง
บ่รู้ เอากุญแจมา
เดี๋ยวไปเฮ็ดนะ ขอโทษนะ
มันถอดบ่ได้ คันเจ้าสมมุติแม่นบ่ นี่ครับ เพิ่นสิเฮ็ดมักง่ายครับ สูตรของเพิ่นก็คือ ฝืนตัวนี้ออกเลย บัดนี้เจ้าสิคายตัวนี้บ่ได้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดตึงไว้แล้วครับ ก็คือเฮาสิคายยากอะนะ ความหมาย มา กุญแจนะ นี่ครับ ก็เฮามาคายแขนข้างครับ ปกติแล้วรถธรรมดาเฮานี่ เฮาส่วนมากนะครับ เพิ่นสิบ่มักเฮ็ดแน่นครับ เพื่อว่าเพิ่นย้านหูช้างเพิ่นไปเร็วครับ นี่ครับ หูตัวนี้ เพิ่นย้านมันไปเร็วครับ นี่ หูตัวนี้
ไปก็เฮ็ดใหม่ตัวไว้
นี่แหละครับ มักง่ายครับ ห่วย เฮ็ดมือเดียวครับ มันเฮ็ดยาก ไปเฮ็ดใหม่มันเว้าง่ายอยู่นั่นแหล้ว มันไป
คนลุงเบิดน่ะ แม่นบ่
มันไปขาดหน้างานมันแล้วมันสิยาก แม่นแล้ว
ปิดล็อกเราใส่บุบ่อย ลวดล็อกเรา เอาลวดล็อกบ่ได้เลย
ลวดล็อกอะไรแฮงอยู่ดี เอากุญแจมาเนี่ย
หือ เบอร์อะไร
แกเลื่อน แกเลื่อน นี่ครับ เฮาสิคายแขนข้างออกก่อนครับ
เดี๋ยวแขนหักต้องเอาหลายนั่น
โอ้ เฮ็ดยากจังวะ ตายซะไป
โอ้ย มึงจักอยู่เดี๋ยว มึงเฮ็ดเป็นอยู่เนี่ย มันสิของมึง มีแต่พูดคือว่าไอ้เดีย
นี่มันนี่ โอ้ย หนอ เฮ็ดมื้อเดียวมันเฮ็ดยาก บ่ทันนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเลยนี่
โอ้
เออ มา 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 อ้าว เจ้าสิไปหมุนขึ้นเฮ็ดหยัง
ก็หมุนเข้าออกกันเด้
เอางัดขึ้นคือเก่า งัดขึ้นคือเก่า นะครับ การเทคนิคครับเนี่ย ปกติแล้วก็บ่ เอาข้างใต้ ข้างใต้
เอาหมุนออก
มา
มือหั่นนะ
นี่ครับ งานนะครับ
ตัวนี้งานอยู่บ่เนี่ย
งานจังได๋
งานอยู่บ่
เบิ่งนะครับ ทีแรก นี่เห็นบ่ ขันออกยาก เห็นบ่ ปึ๊บ งานปึ๊บนี่ คุ้ยเลยเด้ครับ เห็นบ่ เอาบ่ เอาเลย
ขามันก็ มันกระโดดทับขามันบ่ ของกู อันนี้เหี่ยอีกแล้วบ่บอย
เหี่ยแล้ว
ว่าเหี่ยทุกมื้อแท้
ก็เหี่ยตัวเนาะ
ฮะ เบิดอีกแล้วเนาะ
เหี่ยตัว ของขี้มันถังเนาะ
โอ้ <laughs> เหี่ยคู่มื้อกูเลยเหี่ยเลย
เจ้าอย่าหามาใส่ เอาลวดมัดก็ยังเล่าแล้ว
เอาลวดมัดติ
อืม
เนี่ยคู่มื้อกูก็เกี่ยวใส่มาใส่คู่มื้อแท้ ไอ้นี่ได้เหี่ยบ่
เสร็จแล้วครับผม
ไอ้อยู่ในไอ้เหี้ยมันนั่นเว้ย
<laughs> ไปแล้ว 50 SP ครับตัวนี้ อันนี้สิเป็น 50 DT ครับ เทียบ อันนี้ จักแฮะ อันนี้สิเป็น นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม อันนี้สิเป็น SP ครับ อันนั้นสิเป็น DT ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับคลิปเปลี่ยนหางครับ สวัสดีครับ